สวัสดีครับทุกๆคนอ่ะ วันนี้นะครับมาแบบเร่งด่วนนะขอให้รัฐบาลนะครับแบบชั่วโมงเร่งรีบใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับรัฐบาลที่จะออกในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับชุด เด้งบนล่างนะครับ มาแบบไม่ได้บอกใครเดี๋ยวขอแชร์นิดหนึ่งนะครับทุกคน แชร์ให้ เพื่อนๆนะครับได้ดู ได้เห็นด้วยนะครับนะ จะได้ว่าไม่เห็นนะครับ จะจะไม่รู้ว่าจะจะ ระบบมันมีปัญหานะครับ ไม่รู้จะแชร์ไปเพจที่มันมีปัญหาได้ไหมนะขอแชร์นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว อาจารย์ขอเทสนะครับฝาก อันนี้ไลฟ์ที่เพจอาจารย์กรพารวยนะครับ มันมีปัญหาเดี๋ยวจะชี้แจงให้ทราบนะครับมา มาแล้วนะครับฝากแชร์นะครับมาแล้วฝากแชร์นะครับ เดี๋ยวจะทำความเข้าใจชี้แจง ให้สมาชิก ทุกคน นะครับได้ ได้ทราบเออว่ามัน เข้าเพจไม่ได้ไม่มีการแจ้งเตือน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขอแชร์นิดหนึ่งนะครับนะช่วงว่างๆนะ ในระหว่างฮานอย วี พี ออกนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งให้ทราบว่าทำไมมาแบบเร่งด่วนในรัฐบาลมาแบบไม่ได้บอกใคร นะครับเพิ่งจะเด้งขึ้นมา จะได้เตรียมนะครับจะได้เตรียม ต้องฟังจากปากของอาจารย์นะครับชุดบนล่างรวมกันนะครับชุดไหนเดี๋ยวจะให้ดู งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอแชร์นิดหนึ่ง อย่าแชร์ไปในเพจของตัวเองนี่แหละ ไม่แน่ใจว่าอาจารย์แชร์ไปเพจไหน เพจคนดวงเฮงไม่รู้ได้แชร์ไปหรือเปล่านะแชร์แล้วแชร์อีก ไม่แน่ใจเพจคนดวงเฮง ประมาณนี้เห็นไม่เห็นก็ไม่ได้ว่ากันนะครับทุกคน ชุดที่จะให้ดูนะครับ ในงวดที่แล้วบางคนก็ว่า <laughs> ไม่เห็นที่จริงแล้วนะครับอาจารย์ลงในชุดนี้ นะหวยออกวันที่สิบหกนะลงไปวันที่สิบนะครับนะที่เขาเปิด นะครับเปิดแล้วสามารถเล่นได้เลยก็คือชุดนี้นะครับชุดรวมนะ แต่ทุกคนก็ยังไม่รู้หรอกว่าตัว ไหนมันเป็นบนเป็นล่างนะครับนะเพราะนั้นจะ ได้บอกนะครับใครเข้ามาดูนะในไลฟ์สดนี้นะครับฝากแชร์แชร์ไปในเฟซตัวเองนะครับมีกลุ่มลงกลุ่มวันจะได้ไม่ดังนะพรุ่งนี้ลอตเตอรี่เขาขายนะครับเดี๋ยวจะบอกในชุดนี้ว่าส่วนไหนหาซื้อลอตเตอรี่เนาะ นะครับก็คือชุดนี้นะครับชุดรวม อันนี้รวมบนล่างนะครับงวดที่แล้วเด้งๆนะครับเด้ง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 นะครับเพราะนั้น ใครเข้ามาก็ จะได้ดูชุดนี้ก่อนนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับฝากแชร์นะครับฝากแชร์ฝากแชร์ นะใครดูไลฟ์สดจะได้เปรียบนะครับจะได้บอกจากปากนะบางคนรวมก็ยังไม่รู้แต่ว่า ถ้าชุดนี้นะครับใครซื้อทุกตัว ก็รอรับตังค์แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนบนล่างแต่อาจารย์ยังซื้อทุกตัวแต่จะได้บอกว่าตัวไหนเด่นบนตัวไหนเด่นล่างนะครับ บนมันเป็นชุดรวมสี่หางล่างสี่หางนะครับนะงวดที่ผ่านมา อาจารย์ก็ทำแค่สองหางบนสองหางล่างสองหางนะครับมันมาเด้งนะครับแต่ว่าสูตรนี้ มัน พลาดเมื่อวันที่สองพฤษภานะครับอาจารย์เด่นศูนย์เด่นเก้านะมันวิ่งมาใส่กันนะครับเป็นศูนย์เก้า นะครับมันงวดที่ผ่านมานะมันมาแยกโอเคก็ทำให้อาจารย์จับเลยนะครับ ว่ามันมาตามสูตรนะครับนะอาจารย์ใครดูไลฟ์สดของอาจารย์ ครั้งที่แล้วนะครับที่อาจารย์ไลฟ์หวยใบฟ้าอาจารย์บอกว่าล่างนะตัวไหนมีหก <laughs> ตัวไหนมีหกนะครับอยากจะฟันหกล่างนั่นแหละนะครับ มันก็มีหนึ่งหกกับศูนย์หกเท่านั้นนะครับที่อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่และไปโชว์ในเพจ ออกการเมืองน้ำดำนะครับเพราะฉะนั้นนะคนอื่นก็ ก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับสำหรับสมาชิกในห้องออกรพาจวด นะอาจารย์ยังไม่ได้ให้ดีนะไม่ได้ให้ชุดรวยนะ เพราะว่าอาจารย์นัด ลอตเตอรี่พรุ่งนี้นะครับ ซื้อลอตเตอรี่ได้ถึงจะไปปล่อยถึงจะมาบอก เพราะฉะนั้นเราก็หาซื้อไม่ได้เพราะเราก็เล่นนะครับเล่นเล่นเล่นมากด้วยนะครับ เพราะว่างวดเมื่อกี้มันก็ได้ทุนเยอะนะครับเด้งนะทั้งสามตัวหน้าสองตัวท้าย ทั้ง หลายๆอย่างนะครับก็ถือว่า มันประสบผลสำเร็จนะงวดนี้ก็จะจัดลอตเตอรี่อย่าง น้อยๆอย่างละ สองหางหางละยี่สิบใบชุดละห้าใบนะครับงวดที่แล้วมันได้ชุดละสองใบไปสี่ชุด นะเพราะฉะนั้นต้องต้องนัดนัดเจ้าที่เขาขายชุดใหญ่ไว้ นะครับจะได้ไปเอาเพราะฉะนั้น ฝากนะครับรัฐบาลนะ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง ที่จะถึงนะครับนะ จะได้เห็นกันนะครับจะได้เห็นกัน จะได้ มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะครับ ขอแชร์นะครับอีกสัก คนละแชร์เนาะอีกคนละแชร์ยังมีครึ่งนะครับ ไม่อะไร จะได้ว่าไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนะครับไม่เห็นมันอะไร นะ นะไปตามไอ้ที่ไม่ถูกอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะครับใครที่ตามกันจริงๆนะครับลองไล่ดูนะของของอาจารย์มันหลุดไม่เกินสองงวดนะ จากเป็นอาจารย์มาไม่เกินสามงวดนะสูงสุดแต่มันไล่ดูสถิติเมื่อกี้ มันมีงวดวันที่หนึ่ง มันเป็นให้อาจารย์เด่นศูนย์กับเด่นเก้ามันวิ่งกับศูนย์กับเก้ามาชนกันเท่านั้นนะครับวันที่สิบหกที่ผ่านมามันก็เข้ากับก่อน สิบหกเมษายนนะเมษาแล้วก็พฤษภา กับพฤษภาวันที่หนึ่งมันแรงงานมันไม่ออกมันออกวันที่สองก็สองงวดนะครับผมกรกาฬสินธุ์นะครับวันนี้มาดูรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายน หกห้านะครับหลังจากงวดที่แล้วนะครับเด้งๆบนล่างจะให้ชุดนี้นะครับทุกคนนะ จะให้ชุดที่ เด้งๆเพราะชุดนี้เป็นชุด บนล่างนะครับและงวดนี้จะแตกต่อ นะครับเนี่ยบนล่างเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะบอกฟังปากอาจารย์นะครับว่า ล่างตัวไหนบนตัวไหนนะครับ นะก็คือชุดนี้นะครับ ทุกคนใครพร้อมแล้วพิมพ์ พอผ่านพร้อมนะครับเดี๋ยวจะได้ให้ดูอ่ะทุกคนไม่ได้เอากระดิ่งมา ได้ยินไหมเอ่ยนะ พิมพ์นะครับ พร้อมนะครับพอพานพอพานรัวๆนะครับเดี๋ยวจะให้ ดูนะครับจะได้ไปรอลุ้นรัฐตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าตัวไหน ศูนย์ยังมีอีก <laughs> อ่ะ ศูนย์ยังมีอีกนะครับอ่ะแคปไว้นะครับหรือแชร์ไว้ดูเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่า ตัวเด่น ตัวเด่นสำหรับซื้อลอตเตอรี่ เห็นไหม เห็นชัดไหมเอ่ย เห็นชัดไหมชัดเนาะ นะครับฟังชัดๆนะครับฟังชัดๆ เดี๋ยวฟังจากปาก ใครชอบตัวไหนก็แล้วแต่นะครับส่วนหาซื้อลอตเตอรี่ ตัวไหนที่มีสาม แต่อาจารย์ยังไม่บอกนะเพราะสามมันมีสี่หาง นะครับ เด่น ล่างคือสาม อันนั้นคือแนวทางลอตเตอรี่นะครับ นะครับแนวทางลอตเตอรี่ นะครับ เดี๋ยวรอดูใบฟ้าวันอาทิตย์อีกทีหนึ่งนะครับจะได้ภาพออก มันจะน้อยลงเพราะใบฟ้ามันก็จะมี สามหางนะอันนี้สี่แต่ว่าอันนี้มันจะคุมกว่านะครับคุมกว่าใบฟ้าเพราะว่าชุดนี้มันแตกบนล่างแต่ ชุดใบฟ้ามันแตกล่าง อันนี้จะคุมนะครับมันจะคุมเพราะว่า หลักหน่วยเนี่ยนะอาจารย์เอามาหมดทุกสูตรมาใส่กัน มันไม่พลาดนะครับแต่หลักสิบ มันชัวร์ฟันไปแล้วเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ บนฟันไปหนึ่งมันก็มานะ แล้วก็ล่าง นะฟันไปศูนย์มันก็มานะครับแล้วก็มาผูกกับหกนะครับเพราะนั้น ภายในสี่ตัวนี้นะครับแม้แต่อาจารย์ก็ยังจะซื้อหมดเลยนะครับลอตเตอรี่นะ ซื้อไว้นะครับ ซื้อไว้นะ พอ พอ พอมองออกเนาะ นะฟังจากปากเดี๋ยวพอออกแล้วนะครับเพราะนั้นใครที่ดูไลฟ์สดจะ ดูออกประมาณนี้นะครับทุกคนขอทุกคนโชคดีนะครับวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้านะครับ ใครอยากดูใบฟ้านะครับไลฟ์ให้อย่างเดียวนะครับ จะไม่ได้มาเทียบเคียงกับชุดเด้งๆนี้นะครับว่าตัวไหนถ้าใบฟ้ามันก็กระชับนะครับน้อยนะครับคือปักหลัก หลักหน่วยสามหาง หลักสิบหางเดียวนะ สามหางมาหนึ่งหางนะครับมันก็จะน้อยนะครับที่ตัวอาจารย์จะซื้อลอตเตอรี่ให้ดูในวัน อาทิตย์นะครับโอเคนะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีครับร่ำร่ำรวยๆนะเจอกันในวันอาทิตย์ครับสวัสดีครับ